สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวน้ำซอสผสมสีกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันเลย นี่นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์สามอย่าง น้ำซอสสามสีนะคะ มีช้อน มีที่คน มีน้ำซอสสามสีนะคะ มีสีชมพู สีเหลือง และสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะสีน้ำเงินเทใส่นี้ก่อนเลย แล้วก็ไล่ให้มันลงไปด้านล่างนะคะ เลยอึ๊บ โอ้โห ก็เทรูปไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เทเสร็จแล้วค่ะ เป็นสีฟ้านะคะ คราวนี้เราก็จะเทสีเหลืองลงไปนะคะ เราก็จะเทลงไปเลย เทให้หมดเลย เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะคนกันค่ะ นี่เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวขอคนให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่เราก็จะได้เป็นสีเขียว เขียวอย่างนี้นะคะ คราวนี้อย่างสุดท้ายแล้วก็เหลือเป็นสีชมพู นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดแล้วใส่ลงไปเลย มันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ เราก็จะเทแล้วนะ ของเล่นญี่ปุ่นนี้ไม่ต้องใช้น้ำเลยนะคะ ใช้แต่น้ำซอสที่เขามีจัดให้ เราก็สามารถเล่นในที่ที่ ไม่มีอุปกรณ์ได้แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคนกันเลย นี่นะ โอ้เปลี่ยนสีแล้ว เปลี่ยนสีแล้ว เปลี่ยนสีแล้ว มันก็เริ่มเปลี่ยนสีค่ะ เป็นสี เทาๆนะคะ คราวนี้นะคะเราก็จะมาชิมกัน อร่อยมากเลยค่ะ เป็นรสองุ่นนะคะ จากที่สีฟ้าเป็นรสโซดา สีเหลืองเป็นรสเลมอน และสีชมพูเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ มาผสมกันกลายเป็นรสองุ่น วันนี้เราก็ขอจบการรีวิว ของเล่นทำน้ำซอสเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ